สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับ บ่ได้เจอกันมา 2-3 มื้อ 3 มื้อนะครับเนาะก็พายุเข้าครับฝนตกหนักแล้วก็ มื้อนี้ก็ รู้สึกว่าฝนสิบ่ทันตกแล้วครับแต่ว่าก็ บ่แน่ใจกันแต่ว่า ก็เป็นตาตกอีกอยู่แล้วครับมื้อนี้เบิ่งจากสภาพอากาศแล้วก็ มื้อนี้นะครับเนาะก็สิ นี่ครับ ส่งนกเขาแขกครับผมไปให้อาจารย์ อยู่ สระบุรีนะครับเนาะประมาณ มื้ออื่นพุ่นแหละครับก็สิฮอดเพราะว่าส่งมื้อนี้มื้ออื่นก็น่าจะฮอดนะครับก็ กรงนี้มีอยู่12ตัวครับแต่ว่าที่คุยกันก็คือผมแบ่ง10ตัวนะครับเนาะ10ตัวในราคา5แดง ก็ บ่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับเนาะมันก็เป็นคู่กันอยู่ดอกก็ให้อาจารย์ไป จับคู่เองเลยครับผมไปจับใส่คู่เองเลยแต่ว่า ถ้าเป็นตัวผู้2ตัวก็ บ่รู้ว่ามันเลี้ยงลูกดีบ่แต่ว่าผมบ่เคยใส่นะครับเนาะผมใส่ อาจสิเป็น ตัวแม่ครับแม่2หรือว่าผู้หนึ่งแม่หนึ่งจังซี่ก็โอเคอยู่ครับ คันผู้หนึ่งแม่หนึ่งนี่มันก็สิเปลี่ยนกัน หมอบนะครับเนาะหรือว่าเปลี่ยนกันฟักไข่ก็คือ ตัวผู้ก็สิเข้ายามเว้นครับตัวแม่ก็เข้ายามมื้อคืนแต่ว่า ถ้าเป็นตัวแม่ทั้งสองก็คือยามมื้อคืนมันสิแมบ2ตัวครับยามเว้นสิแมบตัวเดียวเปลี่ยนกันแมบครับยามเว้นแต่ว่ายามคืนมันสิแมบ2ตัวเลยก็ แม่คู่ครับส่วนมากแม่คู่สิดีกว่าเพราะว่า มันก็สิบ่ได้แพร่พันธุ์นะครับเนาะมันก็สิบ่ได้หลายนี่ครับคันเป็นผู้แม่มันก็สิหลายอย่างที่แหละครับเรา ก็นี่แหละครับอาจารย์ทางสระบุรีเพิ่นก็สิเอาไปเปียงเข่าว่าซั่นว่า <laughs> นี่ครับ10ตัว แล้วก็สิมี ส่งนกเชลยครับนกเชลยที่ว่าเป็น ลายคอเกือบสิจอดกันนะครับเนาะลายคอกะอยู่น้ำพอจิมครับผม เอาฝากไว้น้ำพอจิมเดี๋ยว น่าจะอยู่บ้านอยู่ดอกมื้อเนี่ยเดี๋ยว ไอ้นกเขาแขกเดี๋ยวค่อยมาเอาใส่กล้องครับเดี๋ยวเฮาไปเอาไอ้พุ่นละ ไปหาพอจิมครับวันนี้เฮาไปเอานกครับ ครับผมกะ มาฮอดแล้วนะครับเนาะ รู้สึกว่ามื้อนี้คนหลายครับเพราะว่า เขาเจ้าน่าจะมีงานครับเพราะว่าน่าจะเป็นคนงาน พ่อใหญ่ข้างบ้าน เราน่าจะเสียแล้วครับเราป่วยก็ คนหลายครับ นี่ครับกล้องก็เอามาแล้วครับ คุณพ่อก็น่าจะอยู่ นี่จักรยานก็อยู่ นี่ก็รถเป็นเฮียนงานครับคนหลาย อ่ะนี่ครับอ่ะคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ยังไงสิไปไสเนี่ย
อาบน้ำร้อนไม่ได้ไปไหนแล้ว
เต้ มาเอาบักไลคอจอดวะ
มาบอกอะไรก็จอด มี
มันเป็นไง
เขาอุ่นจังมาแล้วจี จักร้อยอ่ะ
เขา ให้ทอวานั่นละ
โอ้
อยู่นี่บ่นกอ่ะ
อยู่
ดี
แต่ว่า
แค่
มันแค่พอเลยดึงขนมันออก
โอ้
ดึงขนปีกมันออกได้สองมือเนี่ย
อัน เต้ โอ้ เออ
มันแค่
มันแค่ก็เลยถอนก็คือ
ย่านมันหัวมุน
มันญาติมันดิ้นคักก็เลยถอนไปก่อน
ย่านมันดิ้นคักเลยถอนไว้ก่อน
โอ้
ให้มันโป่งไหม
เออ ไปทางไหนบ้างมื้อน่ะ
มื้อเนี่ย
เออ
มื้อเนี่ยจะไปน้ำละ
เต้โอ้ไปนะ
พอจะออกไปนะไปเบิ้ง เอาข้าวสากไปใช้น้ำละ
อืม
มันนี่
ฝนก็ตกดีครั้งเนาะ
ฝนก็ตกดีอยู่
สามมือว่าหันว่าได้พอกันว่าได้มาเล่นน้ำเล้าสามมือนะครับ3-4 มือว่าได้มาเล่นน้ำคุณพ่อ ว่าได้ลงคลิปพร้อมละ
มันฝนมันตกละอากาศมันบ่ดี
เออ ยังว่าก็เลยว่าได้เฮ็ดคลิปว่าได้ไปทางไหนเลย
นุ่มบีกัด ผ่านมาเมื่อวานนี่ฝนตกครับ
เต้ เออ
เลยมาพักอยู่นี่ละ
โอ้ แล้วไปต่อนกทางไหนล่ะอาจารย์บิ๊กอะ
เมื่อวานนี่ไม่ใช่นี่ละลองนอกบ้านเนี่ยได้มาตัวหนึ่ง
โอ้ เออ
ว่าได้นก ยังไงละว่าท่านว่าได้นกยังไงละ
อืม
ว่าน่ะว่ามีอ่าง
อืม
มีหนุนอ่างผู้อ่างเลยจะเอาไปขึ้นกงว่าท่านดี
เออ เออ เออดีเนาะ
ว่า เอามาให้เบิ้งอยู่นี่ละ
เต้ โอ้หมานอาจารย์บิ๊กกันเลย
หลายๆตัวแล้วเพิ่นละว่าจะออกมันถือรถเพิ่นนะ
เต้
เดี๋ยวมาให้เบิ้ง
เออไปเอาโซนมาเบิ้ง
แต่ว่ามันว่าเรื่อง
นะครับ
มันแต่ว่าน้ำหรอกว่าเรื่องนกนะเพราะว่ามันบ่มีขน
อาจารย์ใหญ่เขาเราโดกปีกโดกหางไว้ว่าซั่นว่า ครับมาแล้ว
เนี่ย
ขันอยู่สิพ่อ
ขันอยู่
ใส่วางนี่นะเขา
พอเอาขนมันออกขนปีกออกแล้วก็ขันอยู่
เตี้ย เสียงไหนล่ะ
เสียงเว้ย ไอ้เสียงไงพอแล้ว
เตี้ย
กลางหาไง
โอ้
มันรู้สึกว่าจะเลี้ยวต้นมา
เตี้ย ริ้วต้นแต่ว่าขันแล้ววะเตี้ย
รู้สึกว่าจะ เลี้ยวแก้มกุก เป็นกุกกุกอาจจะว่าหลายดอกคำนั้นมันขาวคักๆอาจจะเป็นริ้วหลายกว่ากุก
นี่ครับลายคอมันกับประมาณนี้แหละ อันนั้นก็นี่เด้กำลังอีโป้งนั่นนะอันที่นาตัวทนถอนออกไป
เรียน มันโป่งหลายแล้ว
นี่ครับมันเริ่มโป้งหลายแล้ว
มันโป่งหลายแล้ว
แต่ว่านกก็สูงสีเปียวแน่น้อยหนึ่งเนาะ
ต้องเปรียวในโยน้อยนึง นกไม้เนาะ
แต่ว่า นี่ครับตัวต้นรอบๆนี่ลาย คุณพ่อเราถอนปีกไว้แต่ว่าถอนปีกไว้ก็ว่าขันอยู่ว่าท่าน
ขัน เหมือนเติบอยู่นกเหมือนอยู่ ย่านมันอย่างดอกย่านมันดิ้นแล้วมึงนี่ย่านมันหัวตุงหัวแตกแล้วย่านผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นจะว่ามันนกแบบไหนนี่นกหัวแตกก็ที่ใครกันนี่นะเพราะมันเป็นนกไม้ นกไม้ธรรมดาเขาได้มาเขาก็ต้องถอนปีกกันนะ ให้มันขึ้นไม้ ขึ้นไม้แล้วบางทีพอเต็มแล้วบางทีมันจะคุ้น
นี่ครับกะทิส่งนี่
แต่ว่าหางนั้นมัน
หางกำลังโป่งเนาะ
กำลังโป่งหางนั้นถอนก้อน
นี่ครับ นี่ลายคอก็เกือบจอดแล้วครับนี่
แต่ว่าจอดอยู่ว่าได้เนาะ
เอาก็ ถือว่าหายากแล้วไปของแปลก นะครับตัวตน
หันเสียงกลมเสียงแน่นเสียงกลมดีอยู่
โอ้ นี่ครับทรงนกไม้ของแปลกเขามาเนี่ย นี่ครับ ก็จะเอาใส่กล้องนะครับนี่กล้องก็เตรียมมาเรียบร้อย ให้คุณพ่อจับใส่กล้องเอาครับมานี่ก็นกกับประมาณนี้แหละเดี๋ยว ขออนุญาตเอานกใส่กล้องก่อนครับบาดเนี่ย เอาใส่คอยใส่เด้อ ดีไว้ เออนั่นนะงามไปก่อน ครับก็ ง่ายเรียบร้อยนะครับเนาะก็ จะเอาตัวไม้แหละครับมาให้คุณพ่อเลี้ยงอ่ะ โอ้ขันแล้วเหรอตี
เออขันแล้ว
โอ้ดกปีกอยู่กับขันกับไข่เนี่ยอยู่ละนั่งมา
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ก็ เอาไปก็ให้มันคำคุ้นๆทั้งนานแล้วเนาะ
มันก็บ่ดิ้นบ่หยังดอกกันความหมายน่ะมันก็บ่ดิ้นบ่หยังดอกบัดนี้ที่แรกเขาหนีบปีกไว้มันบ่
เต้ เออ
เขาหนีบปีกไว้แล้วบัดนี้ว่าสมมติว่าคันมันเขาส่งให้เป็นลูกค้าบัดนี้
มันสิบ่งาม
เขา มันสิบ่งาม
เออ
คล้ายๆกับขึ้นนกแบบ มันอาจจะดิ้น จะหยังนะแล้วมันนี่เขาก็หนีบปีกนี่สินะ
เออ เออ
บัดนี้เลยถอนไปเลย
เออ
ให้มันขึ้นไม่หันไปขึ้นอยู่น้ำเขา
เนาะ
บ่เกิน20 มื้อมันก็เต็มขึ้นเก่า
โอ้
นับจากมื้อนี้ไปอีก20 มื้อนี่ขนมันก็จะเต็มขึ้นคือเก่าแล้วมันจะเป็น
เนาะแต่หางกับแป๊บเดียวก็เริ่มออกแล้ว
มันจะเป็นสภาพที่ว่าอยู่ในป่าเลยเนาะมันจะขนมันจะเต็มเบิดคือเก่า
อืม
สมบูรณ์แบบคืออยู่ในป่าเนาะ20ในภาย20 มื้อน่ะ เนาะ แล้วมันจะคุ้น
ถอนเมื่อวานนี่เจ้
แล้วมันขนบ้าน ถอนเมื่อวานน่ะ
โอ้พอถอนไว้เมื่อวานนี่โอ้ขนาดว่าถอนแตอนมื้อเช้านี่ขันอยู่
เมื่อเช้านี่ขันสูโมอยู่เมื่อขันสูโมหลายความเติบ
เต้โอ้
แต่ว่าบ่ทันชัดเจนดอกมัน
โอ้ขันบ่ทัน
บ่ทันเต็มเสียง
แต่ว่าหังว่าขันอยู่เออ
ขันอยู่ มันออกเป็นกุกเดียวอาจจะแจมกุกนะ
ริ้วต้นล่ะเต้
เดียวต้น
อืม
เนาะ
อ่ะก็
เพราะว่าก็สังเกตอยู่ว่านกหัวแหลมๆเนี่ยมันจะส่วนมากจะเป็นนกริ้วอะ เนาะ
อ่ะเดี๋ยวก็ไป
จะเป็นริ้วแก้มกุก
ย้ายบ้านละครับก็บ่รู้ว่าทางหน้าก็ขอให้คำคุ้นๆล่ะครับให้มันขันดูๆนั่นล่ะไปเนี่ยมันก็นกไม้เนาะก็บ่แน่นอนแหละมันบ่แน่นอนล่ะครับบ่รู้ว่ามันสิเป็นบ่เป็นแต่ว่าน่ะ
คิดว่า แต่ว่ามันมีแปลก อย่างเดียวแต่ว่าไล่ค้อนบ่คือเขาเท่านั้น
เนาะมีลายคอบ่คือเขา
แล้ว ก็นึ่ง มองขนไล่ค้อนมันดำไหล มันดำไหล
นั่งว่า
มองไล่มันน่ะมันดำไหลแล้วนี่ก็ตามันก็ดี พอบ่ให้เขาเห็นแล้วแม่มาบ้านบ่พานมาหาเบิ่งพอบ่ให้เขาเห็นพอเสียงไว้นี่กว่ามันพอย่านเขามาเอา
เด้ <laughs> เออเสียงไว้อ่ะ
ผมบ่อยากให้เห็น
โอ้ อ่ะครับกัน
ว่าถ้ามันเอาไม้เขาเบิ่งเขาคั่วเอาปั๊บต้นแล้ว
เออ
เขาก็
เกียบแม่นแล้วนะ
แต่ว่าเขามันเขาเห็นแล้วถ้าเขาบ่ให้เขาแล้วมันขี้ไล่ดิ
เออ
มันมีแต่ผู้ถือกันแล้วก็มีแต่พวก ระดับอาจารย์มาหากันดิ
ก็เลยเสียงไว้
ก็เลยเสียงไว้บ่ให้เห็น
เออ เอออ่ะ
<laughs> ย่านเพิ่นเอาไปดิ
ครับผมเดี๋ยวครับประมาณนี้ครับวันนี้ก็จะเอานกน้ำคุณพ่อไปแล้วก็จะไปเอานกเขาแขก แบ่งนกเขาแขกความเด้
เจ้
10 ตัวพุ่นนะ
โอ้เอาไปส่งเพิ่น
ยังมาจะไปส่งพร้อมกันกับตัวนี้ละกับนกเขาแขก10
โอ้ โอ้โอ้โอ้เอา
ตัวพุ่นละ
เนี่ย
อ่ะครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาแพ็กกล้องก่อนครับบานเนี่ย ครับผมก็ ต่อไปก็จะเอามือปืนนะครับเนาะ10 ตัว แต่ว่าอยู่ในนี้มี12ครับผมก็จะเอาเหลือไว้2 ตัว ก็ให้อาจารย์ทางสระบุรีไป10 ตัวนะครับเนาะ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวตัวในห้างนะครับให้น้ำตัวหนึ่งเพราะว่าแหมบไข่เราตัวเนี่ยบ่รู้ว่า จะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่บ่น่ะแหมบยามเว้นจังซี่ก็สงสัยครับ ว่ามีไข่2หน่วยล่ะอยู่ในห้าง ก็จะเอา กองก็ใส่กองยาวๆกองใหญ่ครับ เดี๋ยวต้องให้เบิ่ง ก่อน นี่ครับก็สิมีสี เหลืองคอดำ แล้วก็สีเทาๆคอดำๆนะครับเนาะแล้วก็เหลืองคอขาว มีซ้ำนี่ครับสีด่างบ่มีครับ ด่างแบบด่างหลายๆบ่มีครับแล้วก็ขาวล้วนบ่มีสิมี2สีนะครับเนาะนี่ นะครับ10 ตัวเดี๋ยวก็สิ จับใส่นี่นะครับจากนี้ละ10 ตัว อ่ะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอานกเขากล้องกันครับบาดเนี่ย จะได้ไปส่งครับผมก็ ใส่น้ำใส่อาหารเรียบร้อยครับในกล้องก็ อ่ะครับก็ ขออนุญาตเอานกเขากล้องครับบัดเนี่ย ครับผมก็เอา เขากล้องเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ กล้องใหญ่เลยครับ ใหญ่อยู่10 ตัว ก็เหลือไป2 ตัวครับบ่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย ก็ ต้องรอลุ้นเบิ่งครับก็ เดี๋ยวเบิ่งกันอาจจะเป็น ผู้แม่อยู่ดอกคิดว่า ตามที่เบิ่ง คันเป็นตัวแม่ทั้งสองก็ดีครับแต่ว่าคันเป็นผู้สองก็ค่อย แยกใส่กับ นกแม่ครับเพราะว่าผมมีนกแม่ ใส่งานแม่คู่หลายคู่อยู่ก็ ถ้ามันเป็นตัวผู้ทั้งสองก็ค่อยเปลี่ยนคู่กันครับแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก็ตามที่สังเกตเบิ่งน่าจะคือตัวผู้ตัวแม่อยู่เพราะมันมีตัวใหญ่กับตัวน้อย นี่ครับก็เหลือไว้แค่ คู่เดียวครับ2 ตัว ก็ใส่กล่องเรียบร้อยครับ10 ตัว5 คู่ก็ให้อาจารย์เอาไปเบิ่งเอาเองครับเอาไปเข้าคู่กันมา บ่รู้เนาะครับเนาะผมก็บ่รู้กันว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียแต่ว่ามีไข่อยู่ครับมีไข่เห็นไข่อยู่ในหังสองหน่วยแต่ว่า บ่แม่นไข่สองตัวนี้เพราะว่าสองตัวนี้ยังอ่อนๆอยู่ กะ นี่ครับสิได้ไปส่งครับกะมีประมาณนี้นะครับเนาะกะส่วนนกของพ่อกิมกะ ที่ว่ามาเอามานำพ่อกิมกะเรียบร้อยครับเตรียมส่ง สองกองครับมื้อนี้กะ นี่นะครับเนาะกะ คือสิฝนตกอีกแล้วล่ะครับมืดไหมอีกแล้วครับมื้อนี้กะ อ่ะกะประมาณนี้นะครับเนาะกะคลิปนี้ผมก็จะขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ